สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ CRRU News คุยข่าวเด่นกับผมบูมวิสรุตม่วงคำภาครับ
และหนิงกิรัตยาวงศ์สารพีค่ะ
เจอกันเช่นเคยนะครับ ที่ช่องทางนี้ CRRU on Air Live ด้วยนะครับ วันนี้วันศุกร์แล้วพี่หนิงคุณผู้ชมครับก็ถือว่าเป็นวันสุดสัปดาห์นะครับ
ค่ะ
ที่หลายๆคนก็โอ้โห
ค่ะ
ตั้งหน้าตั้งตาทำงานใช่ไหม
ค่ะ
<laughs> หลายคนรอคอยที่จะท่องเที่ยวในวันหยุดด้วยนะครับผมเอาว่ากันแล้วแต่นะครับคุณผู้ชมที่รับชมในช่องทางนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็มาพูดคุยคอมเมนต์กันได้เลยนะครับที่ช่องทางนี้นะครับ CRRU on Air Live ด้วยนะครับสำหรับ CRRU News คุยข่าวเด่นวันนี้นะครับผมก็มีเรื่องราวของทุนอุดหนุนนะครับมาฝากน้องๆนักศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงรายทุกคนด้วยนะครับซึ่งเราได้เกริ่นไปเมื่อหลายวันที่ผ่านมาแล้วนะครับวันนี้เรามีรายละเอียดเพิ่มเติมเกี่ยวกับเรื่องของทุนอุดหนุนที่จะมอบให้กับน้องๆนักศึกษาด้วยนะครับซึ่งทางมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงรายนะครับก็จะมอบทุนการศึกษาประเภททุนอุดหนุนแก่นักศึกษารหัส หกสาม นะครับที่มีความประพฤติดีนะครับยากจนแล้วก็มีสิทธิ์สมัครขอรับทุนอุดหนุนเพื่อการศึกษาประจำปี สองพันห้าร้อยสิบสาม นะครับทุนละ หนึ่งหมื่น บาทนะครับซึ่งจะให้ทุกๆปีการศึกษาด้วยซึ่งท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรสอนชัยมุ่งไทยสงฆ์นะครับท่านอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงรายก็ได้เปิดเผยนะครับว่าทางมหาวิทยาลัยเองนะครับได้ส่งเสริมสนับสนุนนักศึกษาที่มีความประพฤติดีและยากจนนะครับเพื่อช่วยเหลือให้ได้รับโอกาสทางการศึกษาให้สามารถศึกษาในมหาวิทยาลัยนะครับจนสำเร็จการศึกษาแล้วก็ยังจะได้รับการพัฒนาให้มีความพร้อมทางด้านศักยภาพนะครับมีจิตสำนึกที่ดีในการสร้างประโยชน์ให้กับสังคมส่วนรวมต่อไปในภายภาคหน้าด้วยนะครับซึ่งทางมหาวิทยาลัยและทางมหาวิทยาลัยเองนะครับได้เปิดรับสมัครนะครับน้องๆที่ สนใจนะครับที่จะสมัครทุนอุดหนุนเพื่อการศึกษาประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยสิบสาม นี้นะครับซึ่งจะรับสมัครตั้งแต่วันนี้แล้วนะครับจนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคมนี้ด้วยนะครับ
ค่ะด้านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรสุทัศน์คล้ายสุวรรณนะคะรองอธิการบดีก็ได้ กล่าวนะคะว่ากองพัฒนานักศึกษานั้นนะคะได้ประกาศการขอรับทุนอุดหนุนเพื่อการศึกษาประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ โดยผู้มีสิทธิ์ขอรับทุนเพื่อการ ทุนอุดหนุนนะคะเพื่อการศึกษานั้นนะคะต้องเป็นนักศึกษาในระดับชั้นปีที่หนึ่งค่ะรหัส หกสาม นะคะรวมถึงนักศึกษาเทียบโอนนะคะซึ่งไม่เคยได้รับทุนกยศกรอและไม่ได้รับทุนองค์กรภายนอกนะคะ โดยมีคุณสมบัตินะคะ ดังนี้นะคะอันดับแรกนะคะเป็นนักศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงรายนะคะมีฐานะยากจนนะคะ อันที่สองนะคะมีความสามารถทางด้านกีฬาดนตรีกิจกรรมนะคะและสามต้องไม่ได้รับทุนใดๆในมหาวิทยาลัยและก็ทุนกองทุน ใดๆมาก่อนนะคะและอันที่สี่นะคะไม่เกี่ยวข้องกับยาเสพติดทุกประเภทนะคะ และห้านะคะเป็นผู้บำเพ็ญประโยชน์ต่อสังคมและประเทศชาติค่ะหกปฏิบัติตนได้ตามข้อตกลงของกองทุนการศึกษานะคะซึ่งการขอรับทุนอุดหนุนเพื่อการศึกษาของมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงรายประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นั้นนะคะเป็นทุนให้เปล่านะคะแล้วก็มอบให้เป็นทุนละ หนึ่งหมื่น บาทค่ะต่อปีการศึกษานะคะมอบอย่างต่อเนื่องจนสำเร็จการศึกษาโดยนักศึกษาสามารถดาวน์โหลดแบบฟอร์มและก็คำขอรับทุนนะคะและแบบเอกสารประกอบได้ที่ คิว อาร์ Code นี้ได้เลยนะคะ การขอรับทุนนะคะ นักศึกษาสามารถหลังจากที่ดาวน์โหลดใบสมัครทาง คิว อาร์ Code นี้เรียบร้อยแล้วนะคะก็ยื่นใบสมัครแล้วก็ส่งเอกสารด้วยตนเองนะคะที่ฝ่ายทุนอุดหนุนเพื่อการศึกษากองพัฒนานักศึกษา สำนักงานจะอยู่ที่ชั้นหนึ่งนะคะสำนักงานอธิการบดีนะคะหรือนะคะ บางท่านก็น้องๆก็สามารถที่จะส่งทางไปรษณีย์ได้นะคะสำหรับใบสมัครนะคะส่งมาที่กองพัฒนานักศึกษาวงเล็บฝ่ายอุดหนุนเพื่อการศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงรายเลขที่ แปดสิบ หมู่ เก้า ถนนพหลโยธิน ตำบลบ้านดู่ อำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายนะคะวงเล็บมุมซอง ด้วยนะคะว่าส่งใบสมัครขอรับทุนรายใหม่ปี หกสาม นะคะก็นักศึกษาสามารถดูรายชื่อและก็ข้อมูลติดต่ออาจารย์ที่ปรึกษาเพื่อประสานงานจัดทำหนังสือแสดงความคิดเห็นของอาจารย์ที่ปรึกษาได้แล้วนะคะที่ระบบบริการข้อมูลนักศึกษาค่ะและจะประกาศรายชื่อผู้มีสิทธิ์เข้ารับการสัมภาษณ์ในวันที่ เจ็ด สิงหาคมนะคะโดยจะมีการสัมภาษณ์ในระหว่างวันที่ สิบถึงสิบสี่ สิงหาคมค่ะและประกาศผู้ได้รับทุนอุดหนุนประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อย หกสิบสาม ในวันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคมนะคะทั้งนี้สำหรับผู้ที่สนใจหรือว่านักศึกษาที่ต้องการขอรับทุนนะคะให้เข้าร่วมกลุ่ม Facebook ค่ะชื่อว่าแนะแนวและทุนอุดหนุนมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงรายนะคะเพื่อรับข่าวสารจากฝ่ายทุนอุดหนุนเพื่อการศึกษานะคะหรือว่าติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้ที่เบอร์ ศูนย์ หก สาม เจ็ด เจ็ด เก้า หนึ่ง ห้า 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 ค่ะหรือ ศูนย์ ห้า สาม เจ็ด เจ็ด หก ศูนย์ สี่ เจ็ด ค่ะ
ครับผมน้องๆที่สนใจนะครับที่มีคุณสมบัติอย่างที่ครับอย่างที่พี่หนิงได้กล่าวไปก็คือว่าจะต้องไม่เป็นนักศึกษานะครับทุนกยศกรอนะครับรวมไปถึงทุนอุดหนุนต่างๆนะครับผมใครที่มีคุณสมบัติตามนี้นะครับก็สามารถที่จะสมัครได้เลยนะครับแล้วก็สามารถดาวน์โหลด
ค่ะ
คิว อาร์ Code ที่เราขึ้นให้เมื่อสักครู่นี้ได้เลยนะครับผมส่งไปสมัครนะครับจนถึงวันที่ สาม สิบเอ็ด สิงหาคมนี้นะครับผมอ่า
ค่ะ
สามสิบ สามสิบเอ็ด กรกฎาคมนี้นะสิ้นเดือนนี้แล้วนะครับผมยังไงก็น้องๆที่สนใจรีบเลยนะครับในการรับสมัครขอรับทุนอุดหนุนด้วยนะครับ
ก็เป็นทุนสำหรับน้องใหม่ปี หกสามนะคะ
อืม ครับย้ำนะครับเป็นรหัส หกสาม นะครับน้องๆที่รหัส หกสาม ทั้งภาคปกตินะครับสี่ปีรวมไปถึงเทียบโอนก็สมัครได้นะครับผมอ่ะมาถึงอีกหนึ่งข่าวนะครับเป็นข่าวเด่นวันนี้ก็เป็นเรื่องราวของการเยี่ยมนะฮะนักศึกษาทุนมูลนิธิร่วมจิตน้อมเกล้านะครับโดยนางดวงจิตปรัชกุลนะครับประธานแม่บ้านมหาดไทยนะจังหวัดเชียงรายพร้อมด้วยนะครับสมาชิกในฐานะตัวแทนมูลนิธิร่วมจิตน้อมเกล้านะครับเพื่อเยาวชนในในพระบรมราชู ในพระบรมราชินูปถัมภ์เข้าตรวจเยี่ยมนักศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงรายนะครับจำนวนสองคนที่ได้รับทุนการศึกษาของมูลนิธินะครับประกอบไปด้วยนางสาวพัชราพรราชชายาชั้นปีที่สองนะครับสาขาวิชาคณิตศาสตร์คณะครุศาสตร์แล้วก็นางสาวมัทุรินทองลอยชั้นปีที่สองสาขาวิชาภาษาญี่ปุ่นคณะมนุษยศาสตร์ด้วยนะครับซึ่งก็เป็นการพูดคุยแล้วก็ติดตามการผลการเรียนสภาพความเป็นอยู่ด้วยนะครับของน้องๆนักศึกษาที่ได้รับทุนไปเมื่อวันที่ สิบห้า กรกฎาคมที่ผ่านมาด้วยนะครับผม
ค่ะอีกข่าวหนึ่งนะคะก็เป็นข่าวจากสถาบันวิจัยและพัฒนามหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงรายของเรานะคะโดยผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรจำรัสกลิ่นหนูค่ะรองอธิการบดีนะคะพร้อมด้วยดรอนันต์แก้วตาติ๊บนะคะผู้อำนวยการสถาบันวิจัยและพัฒนามหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงรายนะคะพร้อมด้วยทีมงานนักวิชาการนักวิจัยนะคะ ทำการประชุมค่ะจัดประชุมวางแผนนะคะการพัฒนาเชิงพื้นที่ เอ บี ซี นะคะประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ค่ะณศูนย์เรียนรู้ตามแนวพระราชดำริโครงการอนุรักษ์พันธุกรรมพืชอันเนื่องมาจากพระราชดำริค่ะสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีของมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงรายนะคะในพื้นที่อำเภอเชียงแสนจังหวัดเชียงรายค่ะทั้งนี้ก็เพื่อที่จะร่วมวางแผนการพัฒนาศูนย์การเรียนรู้ให้เป็นแหล่งเรียนรู้ที่สมบูรณ์แบบมากที่สุดนะคะเพื่อให้มีความพร้อมในการที่จะเป็นศูนย์การเรียนรู้ให้กับเยาวชนนักเรียนนักศึกษาและก็ประชาชนด้วยค่ะ
อืม อืม ครับผมก็คือเรียกได้ว่าปัจจุบันนี้นะครับในส่วนของมหาวิทยาลัยเองก็มีงานวิจัยที่ลงไป สนับสนุนชุมชนนะครับโดยเฉพาะเรื่องของแหล่งเรียนรู้ต่างๆนี่นะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ ซึ่งศูนย์เรียนรู้ การเรียนรู้นะคะของเราก็ตั้งอยู่ที่อำเภอเชียงแสนจังหวัดเชียงรายของเรานะคะก็จะเป็นในเรื่องของในโครงการพระราชดำริทั้งหมดเลยนะคะเพื่อที่จะเป็นแหล่งเรียนรู้ที่เปิดโอกาสให้กับนักเรียนนักศึกษาประชาชนทั่วไปได้เข้าทำการศึกษาในเรื่องของโครงการในพระราชดำริแล้วนำมาปรับใช้ในการดำรงชีวิตในประจำวันนะคะสร้างเสริมอาชีพในชุมชนท้องถิ่นด้วยค่ะ
อืม อืม ครับผม อืม ครับ แหมถือว่าเป็นโครงการดีๆนะครับที่ทีมนักวิจัยของเรานะครับก็ได้ลงไปนะครับทำงานร่วมกับชุมชนนะครับซึ่งในอนาคตนะครับเราจะมีข่าวสารอะไรนะฮะที่เราไปร่วมพัฒนาชุมชนกันบ้างนะครับก็ฝากคุณผู้ชมติดตามด้วยกันละกันในช่วงของ CRRU News นะครับผม เอาละครับผู้ชมครับเดี๋ยวช่วงนี้นะฮะเราพักเบรกสักครู่นะครับเดี๋ยวช่วงหน้านะฮะยังมีข่าวคราวนะครับของกู้กยศนะครับที่ตอนนี้อยู่ขั้นตอนไหนแล้วนะรวมไปถึงการรับสมัครนะครับประกวดต่างๆด้วยนะครับน้องๆนักศึกษาที่กำลังร่ารางวัลอยู่นะครับอยากจะเก็บนะครับความสามารถของตนเองนะครับมาเป็นเงินรางวัลต่างๆนี่เดี๋ยวยังไงช่วงหน้านะครับมาติดตามกันช่วงนี้พักเบรกสักครู่เดียวครับ
ค่ะ
กลับมากันต่อนะครับในช่วงของ CRRU News คุยข่าวเด่นนะครับสำหรับในช่วงนี้นะครับก็มีข่าวสารของเงินกู้ยืมนะครับเพื่อการศึกษาตอนนี้เราถึงขั้นตอนไหนแล้วครับพี่หนึ่งตอนนี้
ค่ะก็ถึงขั้นตอนที่หกนะคะซึ่งขั้นตอนการยื่นกู้กยศมีทั้งหมด สิบสอง ขั้นตอนนะคะ
ครับ
ทางนี้ก็อยู่ในขั้นตอนที่หกกันแล้วนะคะก็คือการจัดทำสัญญาค่ะกรอกข้อมูลสัญญาที่ระบบ e-student loan นะคะก็เข้าไปที่เว็บไซต์ student loan dot or dot th นะคะภายในวันที่ สิบห้าถึงสิบแปด กรกฎาคมค่ะก็วันนี้ก็วันที่ สิบเจ็ด แล้วนะคะก็เหลือวันพรุ่งนี้หนึ่งวันในการที่จะให้น้องๆทำการจัดทำสัญญากรอกข้อมูลในสัญญานะคะจากนั้นก็ไปสู่ขั้นตอนที่เจ็ดนะคะ ขั้นตอนที่เจ็ดคือการจองวันส่งสัญญาค่ะนะคะก็ทำการจองวันส่งสัญญาที่ระบบ CRRU Loan นะคะ แล้วก็มีกำหนดระยะเวลานะคะภายในวันที่ สิบห้าถึงสิบแปด กรกฎาคมเช่นกันนะคะจากนั้นนะคะให้น้องๆมาดูที่ขั้นตอนที่แปดค่ะคือการจัดส่งสัญญาจัดส่งเอกสารสัญญานะคะก็ทำการอัปโหลดรูปสัญญาเงินกู้นั่นเองนะคะที่ระบบ CRRU Loan นะคะภายในวันที่ ยี่สิบถึงยี่สิบสอง กรกฎาคมค่ะแล้วก็เตรียมด้วยนะคะสำหรับขั้นตอนที่เก้านะคะนั่นก็คือการบันทึกจำนวนค่าเล่าเรียนค่ะนะคะซึ่งนักศึกษาที่ยื่นขอกู้ค่าเทอมนะคะก็ เข้าไปที่ระบบ e-student loan เช่นกันนะคะก็ให้ภายในวันที่ ยี่สิบสองถึงยี่สิบหก กรกฎาคมนะคะอันนี้ก็อยากให้น้องๆเตรียมความพร้อมด้วยนะคะสำหรับการที่จะเข้าทำขั้นตอนในแต่ละขั้นตอนตั้งแต่ขั้นตอนที่ หก เจ็ด แปด เก้า นะคะก็ถ้าหากว่าหลุดขั้นตอนใดขั้นตอนหนึ่งไปแล้วก็ระบบจะ ทำการขอกู้ไม่สมบูรณ์นะคะ
ครับผมแล้วก็ฝากน้องๆนะครับรีบเลยนะครับตอนนี้อยู่ในขั้นตอนไหนแล้วนะครับก็ต้องติดตามที่ Facebook ของ CRRU Loan ด้วยกันละกันนะครับผม มาถึงข่าวนี้นะครับเป็นอีกหนึ่งข่าวกองทุนนะครับโดยทุนส่งเสริมนะครับการศึกษาการสร้างสรรค์ศิลปะนะครับมูลนิธิรัฐบุรุษพลเอกเปรมติณสูลานนท์นะครับตอนนี้ก็ได้เปิดรับสมัครนะครับนักศึกษาสาขาวิชาทัศนศิลป์ชั้นปีที่สามและชั้นปีที่สี่นะครับที่มีผลงานศิลปะโดดเด่นนะครับเรียนดีและก็ฐานะยากจนด้วยเพื่อคัดเลือกนะครับรับทุนนะฮะประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยสิบสาม นะครับจำนวน เก้าสิบเก้า ทุนด้วยกันทุนละ สามหมื่น บาทนะครับโดยเป็นทุนให้เปล่านะครับเป็นครั้งเดียวด้วยนะครับซึ่งน้องๆนะครับที่เรียนอยู่ในสาขาวิชาทัศนศิลป์ชั้นปีที่สามและชั้นปีที่สี่นะครับผมสามารถที่จะขอใบสมัครได้นะครับที่ประธานโปรแกรมศิลปกรรมศาสตร์คณะมนุษยศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงรายนั่นเองนะครับณอาคารดนตรีนั่นเองตอนนี้ก็เริ่มรับสมัครได้แล้วนะครับสำหรับทุนของมูลนิธิรัฐบุรุษนะครับพลเอกเปรมติณสูลานนท์นั่นเองนะครับ
ค่ะมาถึงอีกข่าวหนึ่งนะคะก็ขอเชิญชวนนะคะน้องๆนักศึกษานะคะในการที่จะส่งผลงานค่ะแอนิเมชันหรือว่าคลิปวิดีโอประกวดนะคะซึ่งก็มีความยาวไม่เกิน ห้า นาทีนะคะสำหรับคลิปวิดีโอนะคะหากเป็นแบบรูปแบบของแอนิเมชันก็ไม่เกิน สาม นาทีค่ะเข้าร่วมโครงการประกวดผลิตและก็เผยแพร่สื่อประชาสัมพันธ์นะคะหัวข้อสร้างพื้นที่ปลอดภัยลดนักเสพหน้าใหม่เยาวชนไทยห่างไกลยาเสพติดนั่นเองนะคะก็ร่วมส่งผลงานนะคะภายในวันที่
อืม
สิบสี่ สิงหาคมนะคะ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ค่ะส่งไปที่สำนักส่งเสริมและพัฒนาศักยภาพนักศึกษาสำนักงานปลัดกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมนะคะทั้งนี้เองนะคะสำหรับผู้ที่สมัครก็จะมีคุณสมบัติก็คือเป็นนักศึกษาระดับปริญญาตรีนะคะในสถาบันอุดมศึกษาสังกัดหรือว่ากำกับกระทรวงศึกษาวิทยาศาสตร์และวิจัยและนวัตกรรมนะคะเพื่อชิงเงินรางวัลรวม สามแสนหนึ่งหมื่น บาทเลยนะคะ
อืมนะครับผมงานนี้ก็เงินรางวัลค่อนข้างเยอะทีเดียวนะครับก็ฝากน้องๆนะครับที่มีไอเดียสร้างสรรค์นะครับสร้างแอนิเมชันแล้วก็คลิปวิดีโอนะครับประกวดกันนะเพื่อลดนักเสพหน้าใหม่ด้วยนะครับผม
ค่ะ ใช่นะคะหรือว่าดูรายละเอียดเข้าที่สแกน คิว อาร์ Code ได้นะคะ
ครับผมอีกหนึ่งการประกวดกันละกันนะครับส่งท้ายกันในวันนี้นะฮะก็เป็นการประกวดโดยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะครับเชิญชวนนิสิตนักศึกษาและบุคคลทั่วไปนะครับที่ฝันอยากจะไปมีธุรกิจสตาร์ทอัพนะครับ ชิงเงินรางวัลนะครับกว่า หนึ่งล้านบาทด้วยนะครับผมโดยน้องๆที่จะสมัครนะครับจะต้องมีคุณสมบัติก็คือเป็นนักศึกษานะครับบุคคลทั่วไปอายุ
ค่ะ
สิบแปด ปีขึ้นไปนะครับทีมละ สามถึงห้า คนนั่นเองนะครับโดยการประกวดครั้งนี้นะครับก็เป็นครั้งที่สองแล้วนะครับกับการประกวด ที เอ ที Travel Tech Startup Season สอง ด้วยนะครับผมซึ่งหากว่าน้องๆที่สนใจนะครับก็สามารถที่จะกรอกใบสมัครได้นะครับ ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ สามสิบ กรกฎาคมพร้อมส่งผลงานนะครับผมโดยเข้าไปนะครับที่ Facebook ของ ที เอ ที Startup Thailand นะครับหรือว่าจะขึ้นที่ คิว อาร์ Code นี้ก็ได้นะครับสแกนที่ คิว อาร์ Code ได้เลยหรือว่าทางเว็บไซต์ ที เอ ที สตาร์ทอัพ ดอท เทค นะครับอ่าก็เป็นอีกหนึ่งโครงการดีๆนะครับที่มีมูลค่าเงินรางวัลถึง หนึ่ง ล้านบาทด้วยกันพร้อมประกาศนียบัตรและของที่ระลึกด้วยนะครับผม ตอนนี้มองดูเวลาแล้วพี่หนิงคุณผู้ชมก็ถือว่าเวลาที่เรานะฮะจะต้อง จากลากันไปแล้วนะครับในช่วงของ CRRU News นะครับผมสำหรับในช่วงหน้านะครับ
ค่ะ
CRRU ที่นี่มีคำตอบนะครับวันนี้เราก็ได้รับเกียรตินะครับ จาก หลากหลายท่านเลยนะครับที่จะมาพูดคุยกันในวันนี้นะครับท่านแรกก็จะเป็นท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ภัทรีพันธ์พันธุนะครับรองคณบดีฝ่ายวิจัยและบริการวิชาการแก่สังคมสำนักวิชาสังคมศาสตร์นะครับก็จะมาเจาะลึกนะครับงานวิจัยเชิงพื้นที่และก็การบริการวิชาการแก่สังคมด้วย
ค่ะ ค่ะก็อีกท่านหนึ่งนะคะก็เป็นอาจารย์ดรวราพรแก้วคอนนะคะและผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรพัชราวรินทร์เรือนโตค่ะอาจารย์ประจำหลักสูตรสาขาวิชาชีววิทยาค่ะคณะครุศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงรายนะคะก็จะมาพูดคุยว่าครูชีววิทยาเรียนอะไรบ้างนะคะและมีแนวทางการประกอบอาชีพอย่างไรนะคะ
อืม
ก็จะมาร่วมรายการนะคะช่วงเวลา สิบนาฬิกา สิบห้านาทีถึง สิบนาฬิกาสี่สิบนาที
ครับผมวันนี้ค่อนข้างที่จะมีเขาเรียกว่าความรู้มากๆแล้วก็น่าสนใจทีเดียวนะครับกับครูชีววิทยาด้วยนะครับแล้วก็ช่วงวันที่ทอล์กวันที่ชวนคุยก็อย่าลืมนะครับวันนี้ก็ยังมี
ค่ะ
วันนี้ไม่มีอ่าวันนี้นะครับต้องขออภัยนะครับวันนี้ทั้งสองท่านติดภารกิจนะครับวันนี้ก็จะเป็นในส่วนของรายการ
ค่ะ ค่ะ
English อ่า
บอดแคส
Broadcast นะครับผมวันนี้ก็จะมี เรื่องราวนะครับที่เกี่ยวกับเรื่องของภาษาอังกฤษด้วยนะครับ
ค่ะฝาก ใช่
และวันนี้ฝากคุณผู้ชมด้วยนะครับมีรายการใหม่นะฮะที่จะมาฝากคุณผู้ชมนะครับกับรายการ
นะคะ ค่ะ CRRU Special ค่ะนะคะก็เป็นอาจารย์รุ่งโรจน์นะคะต้นประดิษฐ์ค่ะผู้ดำเนินรายการของเรานะคะก็จะมาเขาเรียกว่าพบกับน้องๆนะคะในช่วงเวลาประมาณ
เออครับผมโอ้โห สิบสามนาฬิกานะครับผม
สิบสามนาฬิกาโดยประมาณนะคะ
โดยจะมีเรื่องราว special พิเศษพิเศษเลยนะครับมาฝากคุณผู้ชมทุกวันศุกร์นะครับวันนี้เป็นเทปแรกด้วยนะครับเป็น
ใช่ค่ะ
ไลฟ์แรกเลยของท่านอาจารย์นะครับวันนี้จะมีอะไรพิเศษมาฝากคุณผู้ชมนะครับก็ขอเชิญชวนนะครับติดตามรับชมนะฮะในช่วงของรายการ
ใช่
CRRU Special นะครับตั้งแต่เวลา สิบสามนาฬิกาเป็นต้นไปนะครับที่ช่องทางนี้ CRRU On Air Live ด้วยนะครับผมแล้วเจอกันใหม่นะครับในวันจันทร์หน้านะครับเวลาเก้านาฬิกาถึง
ค่ะ
เก้านาฬิกาสามสิบนาทีโดยประมาณนะครับกับ CRRU News คุยข่าวเด็ดนะครับวันนี้ผมบูมวิศรุตมุ่งคำพาครับ
ดิ่งกิรติยาวงศ์สารพีค่ะ
ต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ